สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องบ่าวเพ็ชร คอสะพานครับ แซ่บกว่าสุเทื่อพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงคือเก่าพี่น้องเลิกงานมาคือเก่าก็มากินซอยจุ๊คือเก่านะครับในเนื้อนี้บ่าวเพ็ชรหั่นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเพ็ชรสิเฮ็ดสอนวิธีเฮ็ดแจ่วเพี้ยนะครับแจ่วเพี้ยขมๆแซ่บๆนัวๆนะครับ หลายมื้อนะครับบ่าวเพ็ชรบ่ได้ลงคลิปเนื่องจากว่าภารกิจงานหลายนะครับบ่มีเวลานะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องถามหาทักมานะครับกับลูกพี่คือกันนะครับกับคำซุมื้อนะพี่น้องแถมสิบ่มีเวลานะ ช่วงนี้ก็ โอ้ มื้อนี้นะครับมื้อนี้นะนี่บ่าวเพ็ชรกำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยนะครับอุดรธานีของเฮาก็ มีผู้ติดเชื้อ นะครับตอนนี้กำลังระแวงกันดูนะครับนะเป็นโรคจิตโรคจิตวิตกไม่โรคจิตนะพี่น้องจิตวิตกกันอยู่ นะครับก็ พี่น้องอย่า จิตวิตกหลายนะครับมันก็บ่ได้ถึงอันตรายถึงกับชีวิตหรอกนะครับเนาะ บางคนเป็นแล้วแต่ว่ามันหัก เป็นแล้วก็สิเสียเวลาเฮาคือกักตัวนะครับ ส่วนมากเราผู้เฒ่านะครับก็ให้ระวังนะครับคนมีอายุหกสิบขึ้นนั่นแหละนะครับให้ระวังไว้นะครับเอ้า มา เบิ่งเลยนะครับ มาเป็นเจ็ดแจ่วเพียก่อนเด้อพี่น้องนะ ชมเลยบ่ได้เฮ็ดแจ่วเพียให้พี่น้องเบิ่งโดนละหลายคลิปแล้วนะครับมื้อนี้คลิปนี้ได้โอกาสนะครับแจ่วเพีย นี่เป็นเพียต้มแล้วนะครับบ่าวเพ็ชรต้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มา ใส่เลย ใส่พริกพริกกระตำมาด้วยนะพี่น้อง พริกใส่หลายพริกตำนี่เผ็ดนะครับ เป็นจึงครึ่งเลย ผงชูรสพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายผงชูรส ตีให้มันแตก ปลา ขัวพี่น้อง ใส่หมดเลย คนดีขัวมาเป็นตับเมาหนึ่งหอม หอมใหม่ๆหอมหอม คนให้มัน ให้มันข้นๆจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมาเป็ดซิมกัน อืม โอเคเลย ใส่พริกเข้าไปอีกหน่อยนึง สีเผ็ด นะสุดท้ายแล้วนะครับหอม หอมเลย นี่ นี่คนเลยคนเลย เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ละ อืม อืม ในการแล้วพี่น้อง มามาเนี่ย เบิ้ง เนื้อเอาเพชรก็ซื้อใหม่ๆครับหั่นเรียบร้อยนะครับ ที่บ่ได้เสียเวลาพี่น้อง หั่นเรียบร้อยละ สดๆแดงจึ้งครึ่งนะครับ มาจัดไป แอบกว่าสุดเทือ อ่าคำแรก มีแต่เนื้อล้วนๆนะพี่น้องเนื้อใหม่ๆนุ่มๆนะครับมีตับอยู่ตอนหนึ่งเอาคำแรกเลยตับนะเบิ้ง คำใหญ่ๆเลย ตุย อืม พูด อืม เนื้อเนื้อนุ่มๆนะพี่น้อง มาเด้อ พี่น้องเด้อ กินซอยจุยำแรงน้ำกัน อืม ผักกาดหินพ่อมือ บรรยากาศยามแรงแรง บ้านบ่าวเพ็ชรบ้านนอกอากาศดีอยู่แล้วพี่น้อง อืม นะ อืม อืม พี่น้อง ช่วงนี้โควิดกลับขึ้นมาอีกแล้วด้วยพี่น้อง นะครับก็พี่น้องไปใส่มาใส่ก็ให้ระวังตัวนะครับจุดเริ่มนะว่า อยู่ที่สมุทรสาครนะท่าน จากแรงงานพม่านะครับที่รอบเขาเมืองมาสั่นนะครับ เนาะอันนี้ข้าวตามข้าวดอก ก็ให้ระวังเด้อครับพี่น้องไปใส่มาใส่ก็สวมแมสนำ อืม บ่มีธุระสำคัญกะ พี่น้องกะ นอนเล่นอยู่บ้านนะพี่น้อง หาปูหาปลา บ่าวเพ็ชรปีใหม่ก็สิบ่พาไปไสดอกนะครับย่าน นะบ่าวเพ็ชรก็สิพาลูก สูบปลาว่านแหว่านปลานะเดี๋ยวเพชรบ่าวเพ็ชรพาไปเบิ่งนะครับ มองมองที่บ่าวเพ็ชรสิไปสูบเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรเอาลงให้เบิ่งก่อนก็ได้บ่าวเพ็ชรไปถ่ายมาแล้วสวนยางบ่าวเพ็ชรนะครับ อ่าเรื่องเป็นคลองปาล์มพร้อมคลองน้ำ เดี๋ยว จะไปพา อ่าลูกนะครับพาแม่พ่อยพาลูกพี่ไป ว่านแหน่ะ เนาะ อืม อืม นะ ไงอีกพี่น้องโอ้เจ้าเพียขมขนาด อืม พี่น้องที่ ได้เดินทาง ช่วงปีใหม่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดนะครับมาต่างจังหวัด ให้ระวังตัวไว้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมี ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้านกันนะครับ ต้องเช็คเจ้าของก่อนนะครับขั้นบอนั่นก็ จังสิวางไหนเนาะพี่น้อง ปีปีนึงพอจะได้กลับมาเด้อเนาะ ปีนึงได้กลับขึ้นมา ไม่เจอแบบนี้พ่อมาโอ้เบิดเลยนะครับพี่น้องเนาะเอาสู้สู้เนาะ ต่อไปละ สู้ให้กำลังใจกันพี่น้อง เนาะ บาทนี้คำสุดท้ายเด้อพี่น้องขออนุญาตนะครับบ่าวเพ็ชรเริ่มอิ่มละ ลูกพี่บ่ได้เขากล้องน้ำนะครับ เอา พี่น้องอิ่มเรียบร้อย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คือจบไปแค่นี้กันเอออย่าลืมไป ฝากกดแชร์กดไลค์เพจ Facebook บ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่นี่ด้วยพี่น้องนะนะครับ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะขึ้นรูปขึ้นให้ดอกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเพ็ชรขอลาไปก่อนเนาะพี่น้อง กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้บ่าวเพ็ชรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุดเทือพี่น้อง